ตึงปะล่ะ อือ
ก็ได้หมดอ่ะเอ้ยเก็บปืนไปเช็คด้านหลังก่อนดิ
ไม่มีว่ะ
จริงหรือหลอกหมายถึงคน
ปืน
<laughs> ไอ้สัตว์ไอ้กูเกือบวิ่งขึ้นตึกแล้วไม่ได้เช็ค
ไม่มีนะไม่มีเสียงเลย
อ่าไม่ไม่
เมืองข้างเนี่ยเนี่ย ฉันจะไม่พูดซื่อบื้อแล้วนะ
ไม่
ได้ซิกยัง
อย่างอย่างอย่าง
เก็บไปฮะ
โอเค
ขยะบางทีก็เยอะเกินดรอปอะไรกันไม่รู้
ไอ้ของที่ไม่จำเป็นนี่ไม่อย่างเยอะเลยสัส นี่อะไรเนี่ย
เสร็จยัง
ตลาดตลาดตลาด ไม่ไม่เจอสโคปดีๆเลยวะ นี่จะไปฝั่งไหน
หลังคามึงอะบอล ใจเอ๋งงว่ะ
กระโดดข้ามมา
<laughs> มาเลยสิ เก่งอะ ข้าคือจอมยุทธเด้
เฮ้ยโคตรแฟล
ไปละไปเมืองเนี่ยแหละปะ
เดี๋ยวมันก็เล่นตายดิ
ไปเร็ว
ไปดิ จำหยุดดิ แต่ซิกนี่มันที่สุดเลยนะเว้ย
ตรงไหนอะ
ยังไม่เห็น
ไม่น่ารถ มึงต้องเข้าตึกนี้บอล มึงอ้อมตึกนะเดี๋ยวกูเล่นซ้ายมึงไปมึงเล่นฝั่งตึก
ได้
มึงออกขวาไป ดูจะไปยิงหน้ารถแทรกเตอร์ฮะ
โอเค ไอ้นั่นรถติเตอร์เย็นโง่เลยเอาได้นะไอ้สัตว์ซัดตรงๆเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันในนี่ก่อนมึงเข้าระยะกันดิ มึงเข้าระยะกันดิ
ได้ได้ได้กูยิงได้ละ
เพราะว่าถ้ายิงไอ้ตัวนี้ตายมันต้องไปดักตัวนั้นอ่ะตัวนั้นก็โดนได้
เช็ค ตายบ้างหน้ารถเด็กเตอร์
แต่เดี๋ยวตัว
ตาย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 
ตรงไหนบอล โอเค
นี้ตายแล้ว โอ้โห แต่ยังไม่ออกนะ
มี แอล เอส ด้วยวะ แต่ก็ไม่อยากเล่นอ่ะ
เคยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว โอ้โหไม่มี
มาบอล
forward เมื่อกี้แม่งอย่างเหี้ยเลยติ๊ก
เปลี่ยนมาให้แนวแบบห้าละ
ได้อยู่ได้ forward มาแล้วเมื่อกี้ แต่กูยอมยอมจริงๆแล้ว
แนวแบบห้าสองกระบอก
เฮ้ย คิงซิกเลยเหรอ
ปะ
วงเราได้อยู่นะ
ตัดตัดเข้าขวานี่บอล
ไหนมึง
มา
ไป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 
เข้าโรงเรียนอ่ะ มาแล้วบอลแล้วแล้วแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่
ไม่มีคนตายด้วยเก็บของก่อนกูเจอ ดี เอ็กซ์ ฟรี
เฮ้ย มันมีคนไม่กดเก็บดีเอ็กซ์
ของมีเจ้าของปะวะ
เลย ว่าอะไรนะตี้ด้านหลังที่ไปซัดกันนี่แหละ
อืมยิงหมดเลย
เหลือแค่สองตัวสุดท้าย เรามาปิดพอดี
ก็เท่านั้นแหละบอลไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ไม่มีชื่อสองตัวเนี่ยโปรเนี่ย
เฮ้ยวงกลับว่ะ
ได้ได้กูรอวันนี้ฟาร์มเสร็จขึ้นมา
อืม โอเค ขอโขบดีๆสักอันดีแล้วแค่
ถ้ามันขึ้นเขานี้ได้จะมันมากเลยนะ
ไม่ตะโขบแม่ง ไอ้ขอเนี้ย
อืม
ขึ้นยากขึ้น ขึ้นไม่ได้หรอก อ่ะ โอเค ได้อยู่ มันดักอุโมงค์เหรอ
อืม
จะดักอุโมงค์เหรอ
กูรอมึงอะ
นี่มาแล้ว
ทำล็อกกิ้งโรล่าดีมะชุดต่อไปอะ เป็นชุดเนี้ย
กิ้งโลล่า
อืม
เออก็ได้นะจะได้ตัวรีบๆหน่อย
airdrop ตรงนี้ป่ะบอลรอเลยรอตรง airdrop มึงเลยกูอยู่หน้าวงให้มึงดูข้างหลังกูหน่อย ตรงข้างก็อยู่สองนี้
ดูให้
บอลกูติดหน้าวงละ
เออ ถ้ากูอยู่ตรงนี้เสียงอะไรเขาฝั่งนี้จะขึ้นมึงยิงเหรอ
อืมให้ผีตบกู กูติดกู
อืม อีกแล้วเหรอ
อืม
ลากผีไป
เออเป็นไงล่ะ
เกมแต่
เคดอกเสร็จแล้วก็มาชุบกูนะ
อะไร
เดี๋ยวรอก่อนให้ผีมาตบกูก่อน
เกมดีจริงๆไม่ใช่
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่มันโปรอีกแล้วเนี่ย
มันโปรอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่า airdrop ตกแล้วผีแม่งวิ่งมาหา airdrop นะ
กูจะบอกว่าผีตบกูไม่ได้แน่เลย
อ้าวไอ้สัสชิบหายดิ
มีรถปะมีรถปะตรงนั้น
ไม่มี เอ้ยแต่เมืองเมืองฝั่งนู้นมีป่ะไอ้ยเมืองเกิดเรามีปะ ว่าผีน่าจะตบได้ ถ้าตบไม่ได้ผีมันไม่วิ่งไปหาดิ
ได้อ่ะเดี๋ยวมาชุบ
อ่าโอเคเดี๋ยวกูเก็บยาก่อน
ได้อยู่
ตบได้ผีไม่วิ่งมาโอเค
มาชุบหน่อย
ไม่อย่าไปตีมันดิไอ้สัส เออ เด้งเลย
เด้งเลยศพเด้งออกมาเลย
ยิงด้วยสัส
ยิงเลย โอเค
เห็นป่ะ
ติดแล้วจ้าอยู่ดีๆก็หาเรื่อง
ไอสัตว์อย่าซนเยอะมึงอ่ะ
อ่าซนหน่อย เกิดอะไรปะ บอล
ออก เนี่ยไม่นะ
ไม่นะ
ไม่จริงใช่ไหม
ไปเรียกมาอีกตัวดิ
เดี๋ยวกูไปเอารถมา
ไปเรียกมาอีกตัวนึง ไปเรียกมาอีกตัวนึง
ไอ้ยมันก็เกิดแบบเดิมดิถ้างั้นอ่ะ
ไปเรียกมาอีกตัวนึงแล้ว
อ่าเดี๋ยวกูไป แล้วทำไมบักอ่ะมึงนั่งขับเข้าไปเหรอ
ไม่ได้นั่งมันเกิดมาเป็นอย่างนี้
ต้องไปเอารถมารับมึงปะเนี่ย
ใช่แล้วเอารถมารับ
เอามึงยิงผีมึงเก็บปืนได้ปะยิงได้ปะ
ไม่ได้ เดี๋ยวกูจะเก็บปืนไว้แล้วมึงก็ เอาตัวรอดไปซะ แต่กูไม่เก็บนะมึงเก็บของเข้าไปเลยบอล
มึงเก็บปืนไว้ยิงผีลากมาอ่ะ
<laughs> มึงเก็บของไว้ดิ
ยิงได้ปะ เดี๋ยวกูจะไปเอารถเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปเอารถมากู
ไม่มึงต้องชุบกูก่อนดิถ้ากูตายกูจะขึ้นมายังไงล่ะ
เออ มึงต้อง
มันจะมีรถเหรอมึงมั่นใจตรงไหนจะมีรถ
ไอเมืองขวาแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
ไม่มีหรอก มาเลยมาเคลียร์
ไอ้สัตว์ ขอร้องนะไอ้สัตว์หลุดออกมานะ อืมเสียงมานะ นี่จิ้ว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 
กูต้องกระโดดปะกูต้องกระโดดปะหรือกูต้องเดิน
กระโดดกระโดดกระโดดเลย กระโดดเดินมาหน้าเลย
นี่ไงบอล
ลองมึงลองกระโดดปั๊มปั๊มออกมาดูดิ
มึงดึงมือกูไปดิบอล
โอ้ยเกมกากไอ้สัตว์อ่ะเดี๋ยวกูเข้าไปแล้วมึงเข้าไปได้ไง
<laughs> เออ
เกมกากเอ้ย
ไปดิมึงเก็บของไป
เอ้ย
ฮะมึงเก็บของไปหมดดิ
ไอ้กลัวไป มึงได้ยินมึงโอ้โหเด็กเก้าอันเลย
มึง มึงไปหารถมึงวิ่งไปเล่นเลยเดี๋ยวกูนอนรออยู่นี่ไป
แต่ล่ะ
ดีมากบอลทิ้งปืนไว้ให้กูกระบอกหนึ่ง
สู้ๆนะ
แทนจะให้เลือดกูเต็มแต่กูจะได้หลักยิงไง โอ้มึงไปเถอะมึงจะไปมึงก็ไป
เฮ้ย กูสงกูสงสารเพื่อนอ่ะ
เอามึงจะทิ้งยาให้กูเหรอเออ
อ่ากูจะทิ้งยาอ่ะเอาเข็มเข็ม
ไป พอแล้วเอามาทำเหี้ยอะไรเอาไปเดียวโอ้ยสัส
แล้วกูทำเหี้ย ถ้าคือถ้ากูวิ่งขวากูตายแน่นอน
เอาไม่มีรถหรอก
นี่วง
บอล
เมืองเรามีรถเปล่าวะ
เบื่อกูหาผีมายิง ผีก็ไม่ไปสักตัวเออกูอยากตายแล้วเกิน
กูว่าผีตกก็ไม่เยอะ
มึงไปเลยมึงเล่นไปเลยมึงล้อซ้ายไปเลยบอลกูจะไปดูมึง
มึงดูมึงฟังเสียงดิสัตว์เสียงแต่ละตัว
อืมเร็วๆบอล หารถ
กูมีกูมีกูมีสิทธิ์ตายก่อนมึงด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าแล้วอี
เอ้ยนี่แหละติดหนึ่งในสองนะบอล
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเคาะมาจากไหนวะ ไอ้ทูมันเคาะข้ามเขามาเลย แม่นจังวะ
เป็นไรบอล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนเหรอ
อุ้ย เออกูโดนมอร์ซินเมื่อกี้หน้ามืดเลยเม็ดเดียว
<laughs> ปั๊มยาให้เต็ม
เจ็บแม่ปั๊มแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยมันยิงจากเขาเนี่ยมึงดูดิ
เออกูดูยังไงล่ะกูติดอยู่ใน แอ่งหัวโค้ยเนี่ย
เดี๋ยวกู mark กู mark อ่ะมันยิงจากที่ที่กู
ไปเลย
mark อ่ะมึงเห็นไหม
บอลกูจะไม่มีวันตายเว้ย
โอ้โหไม่ได้ มันเล็งกูอยู่
มึงก็วิ่งลงเขาดิมึงก็อย่าไปอยู่ที่สูงดิ
นะ เออ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ปั๊มยาบอล
ไอ้เหี้ยนี่ก็โปรไอ้สัตว์
<laughs> ทั้งห้องอ่ะเออทั้งห้องอ่ะ
โอ้โห เนินหน้ากูก็โปรไอ้ทวงไงดีวะ เนี่ยมันอยู่บนเนินตรงเนี้ย
อะไร บอลกูจะไม่ตายดู
เนินรถปะเหี้ย เออโปรเก้าเก้าก็โปร
กูจะไม่ตาย
ว่ากูตายก่อนมึงแน่เลยวะ
บอลกูจะปั๊มยามึงไม่เข้าวงสักทีเหรอ
กูโดนล็อกอยู่
ลงไปเลย ลงไปเลยเออ
นั่นไง
กูจะไม่ตายบอล
ไอ้ถ้ามึงบั๊กแล้วแบบ แล้วแบบมึงไม่ตายนี่คือฮาเลยนะ
เอออมตะ
เหี้ยหัวควย โปก็เยอะเสือกบั๊กอีกไอ้สัตว์ ตายถูก
กูขุดดินออกไปได้ปะ
<laughs> ไอสัตว์ไม่ใช่ไหมครับ เกมก็กากไอสัตว์ ก็บักโปก็เยอะ
เออกูจะไม่ตายบอล กูจะไม่ตาย
สู้ๆเพื่อน
เออกูจะไม่ตายเออกูได้ที่สามโอ้ยได้กล่องด้วย
อืม
ไอ้บอลกูได้กล่อง
กูทางห้องไอ้เหี้ย
<laughs>